ในเนื้อหาแห่งมหากรุณาทั้งหลายเนี่ย เมื่ออุปโลกขึ้นมาแล้วที่จะโปรดสังสวัสดิ์ เข้าใจไหม จะเต็มและไม่เต็มก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว เมื่อคุณมีเมตตาเป็นพื้นฐานมีกรุณาเป็นพื้นฐานต่อเวไนยสัตว์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย และได้ฟังสดับจากองค์พุทธะได้สดับจากองค์พุทธะเนื้อหานิพพานสรุปวิมุตติสรุปตรัสรู้สรุปปั๊บ คุณก็ใช้สิ่งนั้นน่ะโปรดไปเรื่อยๆเลยเมื่อถึงเวลาหนึ่งมันมากเข้ามากเข้าในเนื้อหาของการ จบช่วยจบตัวจบช่วยตัดตัวจัดช่วย พุทธสาวกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคุณก็รวมบารมีเป็นพุทธันดรสักทีหนึ่ง สักทีหนึ่ง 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 แต่การที่คุณไปตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาก็ได้เช่นเดียวกันแต่มันจะแฝงไว้ด้วยตัวเอาซ้อนตัวเอาซ้อนเนี่ยซ้อนไปในทุกบารมีทุกสิ่งทุกอย่างนี่คุณก็ไม่ได้ตรัสรู้ช่วยแล้ว มันเหมือนกับว่ามันกรรมล้วนๆในบารมีไงคุณไม่ได้ตรัสรู้ช่วยตั้งแต่เริ่ม ถ้าคุณฟังพุทธะคุณก็ตรัสรู้ช่วยตั้งแต่เริ่มไปเลยแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยจนเนื้อหาของผู้ที่ตรัสรู้ตามเยอะขึ้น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 ตัวคุณเองคุณก็ตัดไปด้วยกันแต่ผู้ฟังอ่ะก็ตัดไปด้วยกันจบตัวจบไปด้วยกันตัดตัวตัดไปด้วยกันมันก็มากขึ้นมากขึ้นก็ประชุมบารมีเป็นพุทธันดรหนึ่งขึ้น
แล้วคตินิยมคำว่าบารมีเต็มมันมาจากไหนมันมาได้อย่างไร
มันมาจากตัวตั้งเอาปรารถนาเอา ของผู้ที่มีความปรารถนาเมื่อพบองค์พุทธะปั๊บนี่ก็อยากจะเป็นอย่างท่านนึกออกไหมก็ไปย้อนส่องดูว่าท่านมาอย่างไรบำเพ็ญบารมีแบบไหนมาบ้างนี่นะก็จะเอาอย่างเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ องค์พุทธะองค์พุทธปฐมองค์พุทธปฐมไม่เห็นสั่งสมบารมีกี่ทัศกี่ทัศ
ต้องให้มาตลอด
ให้มาเรื่อยๆทั้งรูปธรรมและนามธรรม ให้จนมันไม่เอาไปเองอ่ะ
ท่านไม่ได้สั่งสมท่านให้
ไม่ใช่การสั่งสมไง บำเพ็ญก็บำเพ็ญเอาตามธรรมชาติของโลกิยธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั่วไปแต่ว่ามันมีการให้มีการโปรดมีการเสียสละในรูปแบบรูปธรรมและนามธรรมท่านก็ช่วยมาเรื่อยๆ แล้วก็นานมาก ให้จนมันหมดตัวเอาไปเองนึกออกไหม ให้จนมันหมดตัวเอาตัวไม่เอาไปเองก็จะตรัสรู้ไปเองตัดไปเอง นานมากแต่เมื่อ องค์หลังๆก็มีการกลั่นกรองให้สั้นเข้า ไม่ต้องแบบเดาสุ่มมาเรื่อยๆมันรู้ว่าทุกอย่างมันก็มาจากไม่ยึด ก็ใช้สิ่งนี้สรุป
ก็คือไม่ต้องไปเป็นแบบท่านแล้วเหมือนองค์ปฐมคือท่านเป็นแบบอย่างตรัสรู้ให้แล้ว
ให้แล้วเท่านั้นเอง
เราไม่ต้องไปเป็นแบบท่านอีกเพราะมันนานเกิน
ใช่ มันนานเกินไป ไม่ต้องไปเลียนแบบท่านอย่างนั้นมันไม่ใช่มันนานเกินไปเพราะเวลาองค์พุทธะตรัสรู้แล้วเนี่ยเวลามาโปรดพุทธสาวกทำไมบรรลุหน้าเฉพาะหน้าฉับพลันไม่เห็นต้องไปบำเพ็ญนานเท่าพระองค์อย่างนั้นอย่างนี้นี่นั่นโน่นทำไม ก็เพราะว่านิพพานมันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวอย่าว่าแต่บารมี
ทุกกิริยาจนออกมา
นิพพานเนี่ยมันไม่เอาคือไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวอย่าว่าแต่บารมีหรือไม่ใช่บารมี
ก็สงสัยนะว่าท่านก็เป็นแบบอย่างในการตรัสรู้ช่วยอยู่แล้ว เราต้องไปสะสมบารมีทำไม ที่ว่าบารมีเต็มเนี่ยก็คือจะทำให้มันเต็มก็เลยต้องเป็นการสะสมหรือเปล่าที่คุณคิดว่าเต็ม
คือเรื่องของเรื่องพอมันเกิดปณิธานชนิดนี้ขึ้นมามันกลายเป็นทุกกิริยาของโพธิสัตว์ ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมันแฝงไว้ตัวด้วยตัวตั้งเอากำกับมาตลอดทุกภพทุกชาติไป ดังนั้นมันจึงออกไม่ได้จากทุกข์นึกออกไหม มันไม่พ้นทุกข์ไงเมื่อคุณไม่พ้นทุกข์คุณไปรอตรัสรู้ตอนไหนแล้วพ้นทีเดียวแล้วไปพ้นด้วยสรรพสัตว์นอกนั้นคือความทรมานหรือไม่ใช่ ไม่ใช่ณเวลานี้พุทธภูมิต้องยิ่งกว่าความฉลาด ณเวลานี้บารมีพุทธภูมิต้องยิ่งกว่าความฉลาดและต้องยิ่งกว่าความเฉลียว ต้องยิ่งกว่าปณิธาน
แล้วการนำพาสรรพสัตว์บำเพ็ญความดีบำเพ็ญกุศลมันผิดอยู่ตรงมันผิดตรงไหน
มันคือยังเป็นกระบวนการของสมุทัยอยู่ไงมันเป็นเรื่องของมายากรรมมันเรื่องของอุปโลกกรรมขึ้นมา ดีมันก็ไม่ใช่นิพพานไม่ดีมันก็ไม่ใช่นิพพาน ความดีมันก็ไม่ใช่ความไม่ดีมันก็ไม่ใช่นิพพาน
มันไม่ได้ผิดใช่ไหม
มันไม่ผิดแต่มันก็ไม่ถูกมันคือทุกข์ไง ถ้าเราตัดคำว่าผิดถูกออกไปมันจะเหลืออย่างเดียวคือทุกข์หรือไม่ทุกข์ แค่นั้นแหละ ถ้าเราตัดคำว่าผิดกับถูกออกไปแล้วมันจะเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือทุกข์หรือไม่ทุกข์ ทุกข์หรือเปล่าหรือไม่ทุกข์ นั้นทุกอย่างมันทุกข์หมด มันตรัสรู้ที่ว่าตรัสรู้ให้แล้ว ดังนั้นณเวลานี้คือไม่ต้องการให้ยุ่งยากในเรื่องของการปรารถนา การสั่งสมบารมีเพราะตรงนั้นมันจะกลายเป็นอุปทานเป็นเงาตามตัวโมหะเป็นเงาตามตัวตัณหาเป็นเงาตามตัวดีแค่ปณิธานตอนแรก แต่ท่ามกลางมันไม่โอเค คุณจะทรมานไปเรื่อยๆเหมือนก็เดินลุยในถ่านแดงเหมือนก็เดินลุยในกวากปากหลาม ก็เพราะคุณต้องไขปริศนาในข้อนี้ออกว่าเมื่อท่านบอกว่าการสร้างบารมีตรัสรู้เป็นพุทธภูมิเป็นพุทธะเนี่ยมันก็เดินลุยถ่านแดงมันก็เดินลุยดงกวากปากหนามใช่ไหมมันเพราะอะไรล่ะ มันเพราะอะไรล่ะจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าตัวตั้งเอามันกำกับไปหน้าเรื่อยมันหลุดไม่เป็นอ่ะ แต่ถ้าคุณหลุดช่วยกันไปเรื่อยๆหลุดจากตัวหลุดช่วยกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างเงี้ยมันไม่ใช่การเดินอยู่บนบากขวากหนาม มันไม่ใช่เป็นการเดินลุยถ่านแดง คลิกดีๆ
แสดงว่าการตั้งเอาบารมีก็ต้องสมบูรณ์บาปบารมีด้วย
คือการตั้งเอาเนี่ยมันทำให้ไม่มีเนื้อหาสมุจเฉทในเนื้อหาตรัสรู้ตามท่านและตรัสรู้ช่วย มันไม่มีเนื้อหาสมุจเฉทตรงนั้น พูดง่ายๆคือสรรพสัตว์ที่ตามด้วยมันก็ หน่อมแนม แล้วก็อย่างนั้นอ่ะอ่อนแอต่อเนื้อหาตรัสรู้คือทรมานไปด้วยกันทั้งฝูง ทรมานไปด้วยกันทั้งฝูง
แล้ว ต้องร้องไห้ <laughs>
ดังนั้นตอนนี้ให้สรุปเนื้อหาตรัสรู้แล้วก็ ใช้ถ้อยคำที่เป็นการจบต่อจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆและ บริวารที่ติดตาม บริวารที่ติดตามหรือสรรพสัตว์ที่เราโปรดทั้งหลายทั้งปวงก็จะกลายเป็นเนื้อหาตรัสรู้ตามๆกันไป กลายเป็นตรัสรู้ช่วย ไม่ได้คือไม่ได้ตรัสรู้ช่วยอยู่องค์เดียวนี่ คือผู้นำผู้ตามก็ตรัสรู้ช่วย เข้าใจไหมไม่ใช่ตรัสรู้ช่วยอยู่ที่ผู้นำคนเดียว ผู้ตามก็ตรัสรู้ช่วยเมื่อเป็นอย่างที่บอกให้ฟังเนี่ยนะ ถ้าเราไม่มอบปฏิวาสนาในการตัดตัวตัดให้กับทุกหมู่ทุกเหล่าเขาจะมีเนื้อหาที่ตัดและตัดช่วยสังสารวัฏไหมมันก็ไม่มีมันก็จะมาหนักอยู่ตรงผู้นำคนเดียวจริงหรือเปล่า ไม่เป็นผลดีสำหรับผู้นำเรียกว่าผู้นำยังไม่ฉลาด ฉลาดอาจจะไม่เฉลียว
แต่การให้มันก็ยังช่วยซอฟอะไรลงได้เบาลงได้
ควบคู่ไปกับการให้การให้ปฏิเสธไม่ได้ เนื้อหาตรัสรู้ควบคู่ไปกับการให้ และจะทำให้ระบบของการตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์เนี่ยมันกระชับ มันสั้นมันกระชับ และทำให้สังสารวัฏเนี่ยมันสิ้นสุดเร็วขึ้น คือไม่ต้องย่นเย่อเวลาไม่ต้องยืดเวลา
เหมือนว่าการให้มันก็ให้อยู่แล้วในการให้สิ่งของแต่ต้องปรับการให้ขึ้นมา มันจะได้เบา เพราะว่าการให้มันเบาอยู่แล้ว แต่ว่าการเอาเงินสรรพสัตว์คือเอาเนี่ยมันจะหนัก ครับ มันเกิดตรงข้าม
ดังนั้นต้องรู้ว่าเวลาเราให้เราต้องให้จบต้องดับล้างให้ด้วย
เนี่ยคือประเด็น
ไม่ใช่แค่ให้แค่ทิพย์หรือหยาบ
ครับ
ต้องใช้เนื้อหาตรัสรู้ดับล้างให้ด้วยว่างล้างให้ด้วยไปพร้อมกับการให้ทิพย์ให้หยาบให้ทั้งหยาบให้ทั้งทิพย์
นี่คือยังไม่เข้าใจที่ให้แบบ ไม่ทิพย์
ทุกวันนี้ที่ให้กันมามันให้แต่บุญบารมีให้แต่วัตถุสิ่งของให้แต่รูปธรรม
ยังไม่ ใช่ใช่ ใช่
ให้แต่อนุภาพทิพย์บ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่ยังไม่ถึงขั้นการให้สูงสุดที่ล้างการให้ทั้งปวง
มันให้ยังไม่เป็นครับ
ยังไม่เป็นการให้สูงสุดที่สรุปการให้ทั้งปวง
ให้ยังไม่เป็น
ก็คือดับล้างให้ไปด้วย คุณให้ไปก็แบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันคุณให้ไปก็แบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละอย่างนี้มันก็ดับล้างไปด้วย
แบบนี้ไม่ต้องรอบารมีเต็มเลย
โอ้ยอย่างนี้มันเต็มอยู่แล้ว
เต็มอยู่แล้ว
ไอ้ล้อทำหาทำไม
ก็เป็นคติบอกให้เต็ม
นั่นแหละก็เรียกทุกขติคติทั้งหลายเรียกว่าทุกขติหมด
จะได้เป็น
จะบอกนะว่าคติทั้งหลายไม่ใช่ทุกขติ อนิจจังทุกขังอนัตตาคติทั้งหลายก็อนัตตาในคติคติทั้งหลายก็ทุกขังในคติคติทั้งหลายอนิจจังในคติ อย่าบอกนะว่าคติทั้งหลายไม่ทุกข์อ่ะ
มันมาจากที่มหาบริษัทท่านบำเพ็ญบารมีอยู่เนี่ยเป็นนู่นเป็นนี่เกิดเป็นนู่นเป็นนี่แล้วพอประชุมเป็นองค์พุทธะก็คือบารมีเต็มตรงนั้น ตอนที่เกิดเป็นอะไรต่างๆ
นั่นแหละมันก็เป็นอย่างมันเป็นมาแล้วแล้วมันก็เป็นไปได้แต่มันทรมาน
ทรมาน
อยากเป็นโพธิสัตว์ที่ทรมานหรือไม่ทรมาน อยากเป็นโพธิสัตว์ที่ทรมานหรือไม่ทรมาน ประเภทที่กินลูกท้อเป็นเข่งๆก็ไม่อิ่ม
<laughs>
อะ เดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากเดี๋ยวอยากเดี๋ยวเบื่อเบื่อแล้วก็ต้องก็ใจที่ปณิธานในการช่วยเหลือก็มาอีกแล้ว
มันให้ยังไม่เป็นให้ดับล้างล้างยังไม่เป็น
มันให้ยังไม่สุดสาย
ใช่
มันให้ยังไม่สุดสายด้วย แล้วมันให้แต่ระบบของหยาบรูปธรรมเนี่ย ผลของการให้ก็ต้องเอาออกให้อีกผลของวาสนาบุญบารมีก็ต้องออกให้อีกปกติจะหวงบารมีกันครอบครัวบารมีหมด
ก็สะสมไงมันให้มันเต็มไง
ใช่มันติดตัวสั่งสมมา
ที่สะสมเพราะว่าให้มันเต็ม
กลัวว่ามันจะพร่อง
เกิดจากการตั้งเอาหรือเปล่า
ตัวตั้งเอา
คือ นี่รู้สาเหตุแล้ว
ดังนั้นหารู้ไหมว่าแม้แต่ผลของการผลของบุญกุศลผลของการให้เนี่ยก็เป็น สิ่งที่ต้องนำให้อีก
ให้ต่ออีก แต่กลัวมันจะไม่เต็มก็เลยไม่ค่อยจะให้
ใช่ ทั้งของหยาบของทิพย์ไง ทั้งบุญและผลของบุญต้องน้อมนำออกให้ตลอดสาย
มันเข้าใจผิดมาตลอด
พร้อมไปกับเนื้อหาตรัสรู้ไง อะไรๆก็ ไปพร้อมกับไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไปด้วยกัน ไปพร้อมกับเนื้อหาตรัสรู้สรุปการให้ไปด้วยอย่างนี้จะเป็นการให้กับสังสารวัฏที่จบ ผู้ที่รับก็โดนดับล้างไปด้วย แล้วมันจบ
แสดงว่ามันเข้าใจผิดตลอดมันเข้าใจผิดตลอดแล้วก็
เรื่องการให้ตัวเดียว อะ เรื่องการให้ตัวเดียวเนี่ยตีไม่ทองทองไม่แตกกันนี่เนี่ย
ไม่ไปให้สมุทัยเพิ่มอีกได้
ตัวเอามากกว่าตัวให้ก็คือตัวเอาสั่งสมบารมีให้เต็มตัวเนี้ยคือตัวไม่ได้ให้
ตัวนี้ก็เป็นเชื้อพาสรรพสัตว์เอาด้วย
มันก็เป็นสมุทัยร่วมกันแล้วมันจะทรมานจะเป็นโพธิสัตว์ที่ทรมาน คุณไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้รองรับ บริหารการให้คุณไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้บริหารการโปรดของคุณเอง คุณพลาดทันที คุณเอาแต่ทิฏฐินิยมของตัวเองคตินิยมของตัวเองยังไงคุณก็ทุกขติแน่นอน ต่อให้คุณอยู่บนสวรรค์คุณก็ยังทุกขติ ด้วยคตินั้นๆ
สิ่งนี้เป็นตัวนำทำให้เกิดความแคบจำเพาะ
ถ้าคุณฟังท่านแล้วคุณจะได้ศึกษาคำว่าสิ่งที่ไม่มีขอบเขตของคำว่าพุทธันดรและพุทธภูมิ และพุทธเกษตรและมหาพุทธเกษตรคือสิ่งที่ไม่มีขอบเขต สิ่งที่ไม่มีขอบเขตย่อมปราศจากเงื่อนไขในตัวของมันเอง ซึ่งจะนอกเหนือการตรัสรู้และการไม่ตรัสรู้ มันจะไม่ผูกมัดอยู่ความเป็นพุทธันดรหรือความเป็นพุทธภูมิ มันนอกเหนือการผูกมัดใดๆเรื่องสิ่งที่ไม่มีขอบเขต สิ่งนี้จะกลายเป็นมหากรุณาแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เมื่อคุณไม่ใช้เนื้อหาตรัสรู้แห่งองค์พุทธะสรุปการให้การโปรดของคุณ คุณโปรดตามคตินิยมของคุณ คุณโปรดตามทิฏฐินิยมคุณ คุณทุกขติแน่นอน ต่อให้คุณอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ต่อให้คุณอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต คุณมีเงื่อนไขที่ตามผูกมัดในจิตของคุณอยู่กันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณไม่สามารถจะสุคติได้ท่ามกลางทุคติของสรรพสัตว์ แล้วก็ท่ามกลางทุคติของตัวเองก็คือคตินิยม
มาจากบารมีไม่จำเพาะมาจำเพาะ
มหากรุณาทั้งหลายมาจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา มาจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่มีมหาบารมีพระองค์ไหนมหากรุณาพระองค์ไหนมานั่งบ้าบารมีหรอกบารมีเต็มไม่เต็ม เต็มแบบไม่เอาเต็มล้นแบบไม่เอาล้น ล้นแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเต็มกันแบบไม่เอาทั้งไม่เอา ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเต็มแล้วเต็มอีกอยู่นั่นแหละเต็มกันแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่มีองค์มหาบารมีองค์ไหนมานั่งบ้าเอาบารมีเต็มเล่าหรอก มาจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไม่งั้นก็เป็นองค์มหาบารมีไม่ได้ เพราะสิ่งที่ไม่มีขอบเขตสำหรับจิตดวงหนึ่ง หรือจิตอีกหลากหลายนานาดวงก็มาจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเหมือนกันหมด มาจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่มาไม่เอาเหมือนกันหมด จึงเข้าสู่เนื้อหาที่ว่าไม่มีขอบเขต เรียกว่ามหากรุณาไปโดยปริยาย แบบไม่ต้องเคี่ยวเข็ญ แบบไม่ต้องรีดนาทาเล็บ แต่นั้นต้องใช้เนื้อหาเหล่านี้สรุปบารมีสรุปการโปรดของทุกๆพระองค์ไปเรื่อยๆดีๆ เพื่อความไม่ทุกข์ทรมานเพื่อความไม่ทุกขติ ในคตินิยมนั้น คตินิยมทั้งหลายแม้แต่ปณิธานคติก็อยู่ในภาวะอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ เราไม่อาจจะใช้เนื้อหาของอนิจจังทุกขังอนัตตาโปรดสรรพสัตว์ได้ เพราะมันคืออนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกัน นิพพานนี้มันไม่เกี่ยวกับอนิจจังทุกขังอนัตตา นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ ไม่จัดว่าเป็นสภาวะ ไม่จัดว่าเป็นลักษณะ และไม่จัดว่าเป็นอาการ ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไร สมมติโดยภาษาอย่างหนึ่งเรียกว่าสิ่งที่ไม่มีขอบเขต สิ่งที่ปราศจากเงื่อนไข สิ่งที่ปราศจากการผูกมัดผูกพันใดๆ
การท้อทำการ เงื่อนไขมันเกิดการเบื่อหน่ายบ้างเกิดการปรารถนาโปรด
มีเงื่อนเยอะๆมันก็เบื่อในเงื่อน มีเงื่อนเยอะมันก็เบื่อในเงื่อน ดังนั้นที่สรุปให้ฟังเนี่ยมันจะได้ทำให้เนื้อหาของโพธิทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ต้องทรมาน ในการจบช่วยสรรพสัตว์ตามเนื้อหาตรัสรู้พุทธองค์ไปเรื่อยๆ อย่าเอาตามคตินิยมของตัวเองเด็ดขาดไม่งั้น จะทรมานทันที สิ่งที่มาจากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด สิ่งที่จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา มันก็ไปด้วยกันนี่แหละ
แล้วบารมีในส่วนที่เป็นทิพย์
ไม่ต้องประกาศสละประกาศถอนปณิธานแค่ประกาศสละประกาศถอนการตั้งเอาในปณิธานทั้งหลายทั้งปวง ถอนตัวตั้งเอาซ้อน ส่วนปณิธานในการ จบช่วยสรรพสัตว์ไม่ต้องไปถอนตรงนั้นแค่ถอนตัวตั้งเอาซ้อน
บารมีในส่วนที่เป็นทิพย์ที่เป็นกลายเป็นนามธรรมเนี่ย
ก็ให้
สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้ภาคหยาบที่ไม่ได้หยาดน้ำเนี่ยต้องใช้ยังไงใช้วิธี
ก็ดำริให้แล้วให้มีส่วนในทั่วกันให้อย่างเดียว
ก็ดำริให้ไปหมด
ดำริให้เลย
เพราะว่าไม่จำเป็นต้องหยาดน้ำก็ได้
ทุกอย่าง ดำริคำว่าทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แล้วคำว่าให้เนี่ยลึกซึ้งอยู่ข้างใน ทุกอย่าง คำว่าให้เนี่ยลึกซึ้งอยู่ข้างใน ทุกอย่าง เนี่ยมันก็ออกไปแล้วอนุภาพ
ให้ไปทั้งหมดเลย
ไม่ต้องกำหนดอะไรมากเยอะแยะมากมาย
ขออนุญาตทิพย์สันหลังกายมาซ้อนภาคหยาบจากน้ำภูมิชั้นล่างได้ไหม
ได้หมดยังไงก็ได้ได้หมด
เพราะว่าถ้าทุกชั้นภูมิก็คือต้องใช้อาศัยกายหยาบ
คือทุกภพภูมิก็ไม่มีข้อยกเว้นอะไรเมื่อมีนามธาตุก็ใช้นามธาตุดำริเป็นสื่อ
เข้ามา ครับ
ก็ทุกอย่าง ก็จะออกไปตามนั่นเอง ออกไปตามนั่นเอง ทุกอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆ กับสิ่งที่เรียกว่าให้ คือสิ่งเดียวกันกับคำว่าทุกอย่าง ในดำริเดียวนั่นเลย ทุกอย่างก็คือให้ ให้ก็คือทุกอย่างในดำริเดียวนั่นเลย สำหรับนามธาตุทั้งหลายสำหรับธาตุทิพย์ทั้งหลาย ถึงจะไม่เทน้ำก็ต้องใช้สิ่งนั้นเลย
คือยังไงก็ได้ขอให้มันได้ให้ไปได้ให้
ทุกอย่าง
ไม่ใช่การสะสมแล้ว
ไม่ใช่การสั่งสม
ให้ไปให้
ใครไปรู้ว่าการสั่งสมเนี่ยมันคือการสั่งสมทุกกิริยา
ถ้ามากเข้าจะเกิดผลยังไง
ที่พูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นการล้างไอ้ทุกขติ ให้ฟัง แต่ละพุทธันดรมีการกลั่นกรองเท่านั้นแหละ ว่าจะจบช่วยสรรพสัตว์ยังไง ให้มันเร็วขึ้นให้มันไวขึ้นสั้นขึ้น แต่ก็ลืมไปว่าแล้วจะทำให้โพธิสัตว์ โปรดสัตว์แบบไม่ทุกข์ยังไง ไม่ทรมานยังไงไม่ต้องเหมือนกับเดินลุยถ่านแดงเหล็กแดงไม่ต้องเหมือนกับเดินลุยไปในดงบากสากหนาม นี่ไง
ให้ให้
นี่ไง
ให้ให้ให้
นี่ไง
ให้ให้และให้
อย่าเสียดายบารมี เพราะบารมีอาจจะ 1% หรือจะ 10% หรือจะ100จะล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเอาเลยสักเปอร์เซ็นต์เดียว ทุกอย่างจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา คุณจะได้โดยเนื้อหานิพพาน ล้างสังสารวัฏล้วนๆไปได้ตลอดเวลา ไม่เกี่ยวกับรูปกับนามพร้อมไปกับการเกี่ยวด้วยรูปด้วยนาม ไม่เกี่ยวกับรูปกับนามพร้อมไปด้วยกันกับรูปนามที่มีที่เกี่ยว เปอร์เซ็นต์เดียวก็อย่าเอาบารมี อย่าว่าแต่การสั่งสมให้เต็ม ไม่งั้นคุณไม่สามารถจะผ่านพ้นจากทุกขตินิยมได้ คุณจะสามารถโปรดสัตว์โดยนิพพานโปรดสัตว์ไปได้ตลอดกาลและตลอดไป พุทธันดรแล้วพุทธันดรอีกพุทธันดรแล้วพุทธันดรอีกพุทธันดรแล้วพุทธันดรอีกอยู่นั่น โดยไม่มีข้อจำกัด